อันนี้คือการปั้นเหยื่อนะครับนี่
เออแค่นี้แหละมึงวางไปเถอะ
เซียนปลาบึกเขาจะปั้นกันแบบนี้นะครับ นั่นนะ
มามึงก็ปั่นตั้งแต่ยังไม่ถึงเลยนะที่ไอ้ตังนะ
เอาละครับ
เออ
แล้วโจไม่เอาเบ็ดมา
นี่ไง
อ๋อ แหมตั้งแต่มีคนเช่านี่ล่อนเลยนะ <laughs> เกี่ยวอะไรไหมอ๋อไม่เกี่ยวอ่ะ
อ้าว ไม่เกี่ยวอ่ะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวโฟมแล้วอ่ะ
เปลี่ยนแผนว่าไง
แต่โจอยากเล่นแบบเมโทดปะ
ขอ เอ้ยขอ
ไม่เอา
เบลเลอร์
เอาไปลง YouTube ได้ใช่ไหม
อยู่นี่เลย
ได้
ฮะลูกพี่
ได้ครับ
ได้นะ
เอาเมื่อยมือ
เอาตรงนี้เลย
ไม่เอา
ตัวเบลเลอร์เลย
ไม่เอา
แม่งมาขโมยกินอยู่เห็นหัวด้วยนะแม่งใส่จัด
ขี้เกียจเปลี่ยน
นี่ฮะ นี่ครับ
ขี้เกียจเปลี่ยน ขาเข้าขาออก
ดูครับเขาจะตีโชว์แล้วครับเอาแล้ว
เนี่ยเขินเลยเนี่ย
เขินอะไรเรา
เดี๋ยวตีไม่ออกอีก
คนรู้จักชื่ออะไรนะครับพี่
นัด
นัท นัทจะตีโชว์นะครับดู ไปปุ๊บเอาปลาบึกไม่ถ่ายหน่อยโอ๊ยโทษโทษโทษ ไปแล้ว
สวย
สวย กลางลำพอดีเลย เนี่ยแจม
ยังไม่โดดเลย
ที่นี่เขาเน้นปลาบึกเหรอเจ้า
ปลาบึก
ที่ไหนนะที่นี่เรียกอะไรนะ
บึงสำราญไง
บึงสำราญ fishing Park
ที่ตอนนั้นอยู่ตรงไอ้นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงใกล้ๆสวนสยามอ่ะ
อ๋อย้ายมาใช่ไหม
ย้ายมานี่
โอเคเดี๋ยวรอดู
ถึงว่าอะไรนะมัน